สมิงขาวกับเจ้าสาวปีศาจ ตอนที่สี่ เมื่อพรานเข้มได้รู้ตัวว่าเป็นสมิงขาวแล้ว จึงได้เดินลงมาที่ลำธารเพื่อดูเงาตัวเองในน้ำ แหมดูน่ากลัวเหมือนกันนะเราเนี่ย ทำไงดีกลับบ้านก่อนดีกว่า เขาจึงได้เดินเข้าหมู่บ้าน เพื่อจะเดินกลับกระท่อมด้วยความเคยชิน เมื่อเขาเดินเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านก็พากันแตกตื่น วิ่งหนีเขาอย่างอลหม่าน เอ พวกเขาวิ่งหนีกันทำไมนะ เราไม่ใช่สัตว์ร้ายสักหน่อย และมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินตามเขามาห่างๆ เขาถึงกระท่อมแล้ว กำลังจะเข้าไปในกระท่อม ขณะนั้นเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา เขาจึงหันไปดูปรากฏว่ามีชาวบ้านล้อมเขาไว้อยู่ และยิงปืนเพื่อขับไล่เขา เขาพยายามจะอธิบายให้ชาวบ้านฟัง แต่เสียงที่ออกมานั้นกลายเป็นเสียงเสือ ชาวบ้านได้ยิงปืนไล่เขาอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านไป วิ่งมาได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกหิว และเห็นซากกวางอยู่ข้างทาง โอ้โห ดูแล้วมันไม่น่ากินเลย เขาจึงเดินผ่านไป สักพักเขาก็เห็นต้นท้อ มีลูกเต็มต้น แหมช่างน่ากินจริงๆเลย เขาจึงได้ปีนขึ้นต้นท้อนั้นเพื่อไปเก็บลูกท้อกิน ขณะที่เขาเก็บลูกท้ออยู่นั้น กิ่งท้อก็ได้หักลง โอ้ย เฮ้อ กิ่งท้อนี่มันเปราะจริงๆเลย เขาจึงได้เก็บลูกท้อที่หล่นลงมากินเข้าไป ยี้ ไม่อร่อยเลยลูกท้อเนี่ย เมื่อเขากินลูกท้อไม่ได้ เขาจึงเดินต่อไป เดินมาสักพักเขาก็เห็นต้นกล้วย มีกล้วยเหลืองอลามอยู่เครือหนึ่ง เขาจึงผลักต้นกล้วยให้ล้มลง แล้วเก็บลูกกล้วยกิน อือหือ แหวะ มันไม่อร่อยเลยนะเนี่ย เป็นเสือเนี่ยหาของกินยากจริงๆเลย ด้วยความหิวโหย เขาจึงยอมที่จะกลับไปกินซากกวางตัวนั้นแทน แหม กลิ่นมันไม่ดี แต่รสชาติมันใช้ได้เลยนะเนี่ย เขากินซากกวางตัวนั้นจนอิ่ม แล้วจึงเดินกลับถ้ำต่อไป รุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่ง เขาก็ได้ตัดสินใจว่า อืม วันนี้เราต้องล่าสัตว์แล้วสินะ เขาจึงเดินออกจากถ้ำเพื่อหาเหยื่อ เจอแล้วเหยื่อตัวแรก ไก่ป่านี่เอง เขาจึงค่อยๆย่องเข้าไป แล้วกระโดดตะครุบไก่ทันที แต่ไม่เป็นอย่างที่คิด ไก่ทุกตัวกระโดดหนีจากมือเขาไปจนหมดสิ้น โอ้โห จับไก่เนี่ย มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย และเขาก็ได้ไปกินน้ำในลำธารเพื่อประทังความหิว แล้วเขาก็สังเกตเห็น โอ้โห ปลาตะเพียนตัวใหญ่จังเลย จะโดนปรับห้าตำลึงไหมเนี่ย จากนั้นเขาจึงนิ่งรอให้ปลาว่ายมาใกล้ๆ เมื่อได้จังหวะเขาก็ได้กระโจนลงไปจับปลาทันที เขาตกใจเมื่ออยู่ในร่างเสือ เขาว่ายน้ำไม่เป็น เขาจึงตะเกียกตะกายเพื่อไม่ให้จมน้ำ สักพักใหญ่ๆ เขาจึงว่ายน้ำได้ เฮ้ย ว่ายเหมือนหมาเลยเรา จะ จะเสียชื่อเจ้าป่าไหมเนี่ย เมื่อเขาขึ้นจากน้ำ ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนัก ขณะที่เขานั่งเศร้าอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของหญิงสาว แล้วตอนที่สี่ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ตอนที่ห้า สวัสดีครับ